สวัสดีครับคุณผู้ชม ประดับยนต์อันดับต้นๆที่คนชอบแต่งรถมักจะนึกถึงก็คือล้อแม็กนะครับ วันนี้สบายขับขี่กับ ISUZU มีเคล็ดลับมาแนะนำครับ แม็กมาจากแมกนีเซียม ซึ่งปัจจุบันมักเป็นล้ออลลอย และยุคนี้น้อยมากที่จะเป็นล้อเหล็ก รถทุกแบรนด์มักติดตั้งล้อแม็กมาจากโรงงาน อยู่ที่ว่าจะเกรดใดหรือสวยงามขนาดไหน ถ้าจะเปลี่ยนทั้งที ควรให้มีขนาดต่างจากเดิม สอง นิ้วขึ้นไป จะได้ชัดเจนในความแตกต่าง ส่วนค่าออฟเซ็ตต่างๆนั้น ทางร้านมีสูตรอยู่แล้วครับ อันดับต่อไปล้อแม็กใหม่ควรมีรู พี ซี ดี เหมือนกับของเดิม คือ สี่ ห้า หรือ หก รูก็ตาม ไม่ควรมาดัดแปลง และเมื่อเปลี่ยนแล้ว ยางก็ต้องสัมพันธ์กับขนาดของแม็กเพื่อให้เส้นรอบวงของยางมีขนาดใกล้เคียงกับสเปคตามมาตรฐาน เช่น หากแม็กเล็กลง แก้มยางก็ควรจะสูงขึ้น หากแม็กใหญ่ขึ้น แก้มยางจะต้องเตี้ยลง เพราะนอกจากความสวยงามแล้ว การรักษาสมรรถนะในการขับขี่ก็สำคัญ ตอนหน้ามาคุยเรื่องลายของล้อแม็กกัน สวัสดีครับ